ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อุปกรณ์ตัดอยู่เรื่อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่หน้าร้านของคุณเอกนะครับสวิชชิ่งโมนะครับ ร้านนี้ก็จำจำหน่ายเกี่ยวกับสวิชชิ่งนะครับก็คือเป็น ที่ชาร์จ แบต รถยนต์ใช้เปิดเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับเป็นสวิชชิ่งนะครับสวิชชิ่งโมนะครับ อ่าเป็น อ่ามีทั้งโมแล้วก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวราคายังไงก็ติดต่อกับคุณเอกนะครับ ผมจะขึ้นเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ สองนะครับ คุณเอกนะครับผมก็จะเป็น เกี่ยวกับสวิชชิ่งนะครับแล้วก็เป็นลำโพงรถยนต์เป็นลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ แล้วที่เห็นด้านหน้านี่คือลำโพงประเภท เอ่อ ดี ไอ วาย นะครับเป็น แล้วก็จะเป็นพวกแอมจิ๋วต่างๆนะครับ ที่มีขายอยู่ในร้านนะครับผม สั่งทำได้นะครับเดี๋ยว ปิดปิดเสียงนิดนึงครับ เมื่อกี้ถามตรงนี้ <laughs> ขอถามอีกรอบหนึ่งตัวนี้มันเป็นอะไรนะ
เป็นลิเธียมฟอสเฟตครับ
ลิเธียมฟอสเฟตนะครับก็ใช้เปิด
ใช่ครับ เปิดเครื่องเสียงรถยนต์โดยตรงครับอ่า
ตัวนี้กำลังนิยมเลย
กำลังนิยมในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ครับ
อ๋อเหรอตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชุดนี้ก็ขับตัวไหนได้บ้างครับ
ก็คือชุดใหญ่ๆแบบนี้เปิดได้เลย
ใช้นานแค่ไหนอะประมาณ
ก็คือถ้าเป็นชุดโมก็จะต้องมี switching ที่ผ่านเพื่อที่ว่าให้มันชาร์จเหมือนไดรถอะครับ
อ๋อ
ครับ
ยังไงถ้าการใช้ก็ต้องมาปรึกษาช่างเนาะ
อ๋อครับ
อันนี้มันเป็นชุดทั้งชุดหรือว่ายังไง
ใช่เป็นทั้งชุดของมันครับที่เปิดชุดเนี้ยครับ
อ๋อนี่ชุดนี้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเสียงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อลูกค้าสนใจ นะลองเพลงเมื่อกี้ก็ได้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองให้ฟังนะครับก็คือเป็น อ่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิดนึงนะ สนใจยังไงก็ติดต่อช่างเขาได้นะครับ ทั้งชุดนี้เลยครับ ชุดข้างหลังนั้นได้เลยนะครับ
อาจารย์มอจง
<laughs> โอ้โหสุดยอด ชุดชุดนี้ยังไง ชุดนี้ขายยังไง
ชุดละสี่หมื่นครับ
ชุดละสี่หมื่นคือประกอบด้วยอะไรบ้าง
ก็คือจะมีของโมทั้งหมดครับ
มีของโม
อ่าก็มี pre โมมี power โมครับ
คือครบครบเซตเลย
ครบเซตเลยครับ ร้องคาราโอเกะเป็นเอฟเฟกต์แท้ครับ
อ๋อทั้งหมดนี้ก็ราคาอยู่ในนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผมครับถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ติดต่อตาม
ก็ติดต่อทำ
ตามเบอร์โทร
ป้ายร้านได้เลยครับ
ก็มีของเราก็คือหลักๆเลยเป็นสวิตชิ่งโม
ใช่ครับ หลักๆเป็นสวิตชิ่งโมครับ
แล้วก็รับทำพวกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ รับประกอบตามงบอะครับ
อืมประกอบลำโพง
แต่ของที่ร้านน่ะส่วนมากจะเป็นของโมทั้งหมดอะไรที่ร้านนะครับ ครับ
ใครต้องการแบบโมโมให้หนักๆแน่นๆนี่มาที่นี่เลยนะ
ได้เลยครับ จบครับ
จบเลย
ครับ
โอเคครับ ติดต่อร้านนี้ได้นะครับผมก็ใครชอบประเภทโมนะครับ คือเอาเครื่องเสียงมาโมหรือว่า สวิตชิ่งโมต่างๆนะครับ ก็ติดต่อร้านคุณเอกสวิตชิ่งโมได้นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาด คุณาวรรณกำแพงแสนนครปฐมนะครับท่านผู้ชม แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ